เรามาเริ่มยำมาม่าหมูสับไส้กรอกแซ่บๆกันเลยนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนครับเพื่อนๆใส่ลงไปเลย น้ำปลา สักสี่ช้อนนะครับ สามสี่นะครับ น้ำมะนาวนะครับสี่ช้อน สี่นะครับ ใส่เครื่องมาม่าลงไป เลย นะครับ เลย ใส่พริกแดงลงไป ให้น้ำตาลละลาย นะครับ พริกแซ่บมากๆ ลองชิมสักหน่อยครับ รสชาติ ทุกอย่างได้ที่แล้วนะครับ ให้ใส่เส้นมาม่าที่เราลวกใส่ลงไปเลย คลุกเคล้า ให้เข้ากัน หลังจากนั้นให้ใส่ หมูสับและไส้กรอกใส่ลงไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่ นี่นะครับใบขึ้นช่ายลงไป หอมแดง มะเขือเทศใส่ลงไปเลย โอเคคลุกเคล้า ให้เข้ากัน น่าทานมากๆแล้วนะครับทีนี้ ใส่พริกหั่นลงไป นะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับชิมรสชาติ รสชาติจะหวานนำแล้วก็เปรี้ยวนะ เติมน้ำมะนาวลงไปหน่อยใส่หมดหมดเลย โอเคได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันนะครับ รสชาติจะ มีความเปรี้ยวหวานนะครับ โอเคเดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟกันครับ เมนูวันนี้ยำมาม่าหมูสับไส้กรอก ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รอรับประทานกันครับเพื่อนๆ นี่นะครับ น่าทานมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ ยำมาม่า หมูสับ ใส่ไส้กรอกนะครับแซ่บๆนะครับวันนี้ แซ่บๆนะครับเพื่อนๆมาครับ เดี๋ยวเราไปรับประทานกันนะครับ